สวัสดีจ้ามาพบกับครัวยายยุงเช่นเก่าเช่นเดิมจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยายยุงจะมาแกงพวงไข่ใส่หน่อไม้ดองกินจ้ะ วัตถุดิบของยายยุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำลงไปจ้ะ เดี๋ยวยุงก็จะใส่พริกแกงที่ยุงตำไว้ลงไปเลยจ้ะ พริกแกงยายยุงก็จะมีตะไคร้หอมแดงพริกแห้งจ้ะยายยุงใช้เป็นพริกแห้ง เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเราเดือดจ้ะ น้ำแกงเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวยุงก็จะใส่พวงไข่ที่เตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวยุงก็จะใส่หน่อไม้ดองที่เตรียมไว้ตามลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวยุงจะเคี่ยวไว้แป๊บหนึ่งอะจ้ะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงจ้ะ เคี่ยวมาได้แป๊บหนึ่งทุกอย่างสุกแล้วจ้ะ เดี๋ยวยายยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ ก่อนปรุงยายยุงก็จะชิมดูก่อนจ้ะ เพราะว่าหน่อไม้ดองมันก็มีความเค็มอยู่ โอเคยายยุงจะปรุงเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีน้ำปลาจ้ะ ใส่ไปหน่อยหนึ่งก่อนจ้ะ ผงปรุงรส ก็ผงนัวจ้ะ ชิมดูจ้ะ เอาให้ได้รสชาติที่เราต้องการนะจ๊ะ รสชาติได้แล้วจ้ะ เดี๋ยวยุงก็จะใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปเลยจ้ะ ตามด้วยต้นหอมจ้ะ ใส่ลงไปหมดนี่เลยจ้ะ ไหนๆก็หั่นมันแล้ว สุดท้ายด้วยใบแมงลักจ้ะ โอเคก็จะประมาณนี้จ้ะทุกอย่างได้ที่แล้วยายยุงจะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้าแกงพวงไก่ใส่หน่อไม้ดองจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครัวยายยุงด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า